ต่อมาทางโรงเรียนเขาจัดงานของโรงเรียนขึ้นมา เขาให้จัดดนตรีเขาก็เลือกข้าพเจ้าเป็นนักร้องเฉพาะในห้องข้าพเจ้าก็มีสองคน ชื่อ เพื่อนของข้าพเจ้าก็ชื่อชาอ้อนบุญเกิดแน่ สองคนเลือกไปให้เข้าวงดนตรีของโรงเรียน แล้วก็ให้ไปซ้อม ผมไปซ้อมกับชาอ้อนทุกวันวันเสาร์วันหยุดก็ ชาอ้อนก็ก็สอน จักรยานผมผมก็ขี่ไปยังกรมทหารล่างกองพันล่างนะไปซ้อมกับครูดนตรีทุกวัน ทุกวัน ไม่มีคนอื่นเลยนอกจากข้าพเจ้ากับชาอ้อนบุญเกิดแค่นั้นเอง ซ้อมเรื่อยมาข้าพเจ้าก็ไม่เคยเข้าจังหวะจากโทนเขาเลยต้องฝึกมาเรื่อยๆเลย พอถึงวันร้องจริงๆนักร้องเป็นสิบสิบคนเลย ข้าพเจ้าขึ้นร้องเพลงบางกอกน้อย กระท่อมปลายนาของพี่ชัยชนะสองเพลง ร้องคล่อมจังหวะ ตลอด ร้องไม่เก่งเลย ส่วนคนอื่นเขาไม่ได้ซ้อมเลย ไปถึงก็ร้องได้เลยเขาไม่เพี้ยนแล้วก็เขาไม่คล่อมจังหวะเลย ไอเราร้องแทบซ้อมแทบตาย ร้องไม่ได้เรื่องเลย เมื่อจบ มัธยมปีที่หกข้าพเจ้าก็ จะไปเรียนต่อที่โรงเรียนกรมศิลป์ซึ่งพี่สาวก็จะพาไปสองคน นะ พี่สาวเขาก็พาไปสมัครที่กรมศิลปากร น่า หวังที่จะให้เข้าโรงเรียนศิลปะเพราะข้าพเจ้าชอบในด้านการศิลปะการวาดเขียนอะไรต่ออะไร
เออตอนโยโตะลงสระน้ำนี่
อืม <laughs> ก็ไป พากันไปสองคนพี่กับน้อง นั่งรถเขาเขานั่งรถเมล์ถูกเราเข้ากรุงเทพไม่ถูกพี่สาวเขาอยู่มาสองปีแล้ว เขาก็ไป พาข้าพข้าพเจ้าไปคนเดียวไม่ได้หรอกก็พี่สาวพาไป นะ ไม่กล้าจะ ไปคนเดียวไปอยู่ที่ ปทุมวันกรมตำรวจเขาเป็นลูกของลุงเขาเป็นในในตำรวจ นั่งรถเมล์จากปทุมวันจากกรมตำรวจมายังกรมศิลป์ข้างสนามหลวง นะ แต่ว่าสอบไม่ได้ตั้งแต่ข้อเขียนแล้ว จบกัน ความหวังอยากจะเป็นช่างเขียนช่างปั้นเลยไป ก็หมดโอกาสเลยไปสมัคร จ่าทหารเรืออีกที พี่สาวก็พาไปอีกทั้งทั้งที่มีแต่ผู้ชายทั้งนั้น พี่สาวก็ก็กล้าพาไปทั้งสมัครไปสอบอีกก็โทษไม่ติด วาสนาเราจะไม่ได้เรียนต่อกลับบ้านเราเถอะ พ่อแม่เขาคงคอยเราอยู่เป็นแน่แท้ทีเดียวเจียว ขึ้นรถเมล์น้ำตาย้อย ไหลหยด น้ำตาหยดไหลย้อยไอ้น้อย เอ้ย น้ำตาหยดไหลย้อยไอ้น้อยเอ่ยความหวังที่เคยได้วาดไว้ คงสูญสลายไปตามลม วาสนาเราจะไม่ได้เรียนต่อที่ตามที่ใจต้องการ แต่พ่อแม่บอกว่า เราเรียนพักไว้ก่อน คือไปเรียนต่อที่เพชรบุรีก่อน เตรียมอุดมนะ เรียนถ่วงไว้ก่อน ปีหน้าเราจะได้คิดกันใหม่ ก็ไม่รู้จะไปเรียนโรงเรียนไหนเขาปิดกันหมดแล้ว ก็เหลืออยู่อีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนปริยัติรังสรรค์ นะ แต่ว่า มีอยู่เหลืออยู่ห้องเดียว เขารับห้องเดียวแล้ว แผนกวิทยาศาสตร์ด้วย โอ้ ลำบากเรียนยากเรียนเย็นเราก็หัวไม่ดีแล้วไปเรียนวิทยาศาสตร์โอ้ เรื่องมันจะเห็นจะหนักหนาเอาทีเดียวเชียว ทีนี้ว่า จะทำยังไงก็ไปสมัครเรียน ไปปรากฏว่าโรงเรียนที่ห้อง เสริมห้องหนึ่งนั้นน่ะเหลือแต่พวกโจลาทั้งนั้นเลย เกเกเลเลทั้งนั้นเลย แล้วก็ไปเจอกับลุงเพชรแหลมติ่งเขาที่นั่นหรือว่ายวนจันเป่งเข้าอยู่โรงเรียนห้องเดียวกันเนี่ย เออ ก็ผสมประเสกันใหญ่ที่มีแต่นักร้องมั่งนักเลงมั่งอยู่ในห้องนั้น สบายล่ะ พอลูกครูเข้า ลงเข้าห้องประตูหน้าพวกเราก็สี่ห้าคนก็ออกประตูหลังตบฝาห้องเปรี้ยงแล้วก็ กระโจนหนีขี่รถจักรยาน ไปเที่ยวดูหนังแผ่น ไปเที่ยวเขาวังไปคุยกับลิงบ้างอะไรบ้างโอ้ จริงๆในตอนนั้นเล่มปรากฏว่าข้าพเจ้าไม่ค่อยได้เรียนกับเขาแล้วไม่ใช่ไม่ค่อยได้เรียนไม่ได้เรียนเลยแหละ แล้วรู้ว่ามันยากมากก็ยิ่งหนักหนาสากันอย่างนี้แล้วเราจะไปตั้งใจเรียนก็คงไม่สำเร็จแน่ เออ มนุษย์เรามันก็เท่านี้อยากเป็นคนดีต้องรอสี่โมงเย็นผ่านร้อนผ่านหนาวมากมายเกิดแก่เจ็บตายไม่วายไม่เว้น ชั่วช้าตามมันตุดตุดอีตอนก่อนไฟจุดความดีผุดเห็นเห็นอ่านประวัติคนตั้งวัดเบือนหน้านี้
อ่านประวัติคนทั้งวัดเบือนนาดี
ปะโถเอ๋ยคนดีอีตอนสี่โมงเย็น ชื่อเสียงพะเดียงเข้ามาเกิดจากอิจฉาหรือรีดนาทาเรน นินทากาเลเทแกลบเจ็บเจ็บแสบแสบแอบมีชื่อเมน เหยียบหัวคนขึ้นเป็นใหญ่พวกไอ้หนุ่มรถไทยจะอ่อนใจเครื่องเต้น ไม่เป็นไรไกลจุดไฟยังมี
ไม่เป็นไรใกล้จุดไฟยังมี
โคตกบงชี้เป็นคนดีสี่โมงเย็น อานิจจาวัฏสังขาราสังขารเกิดมาเพราะกรรมจำเป็น ต่อบุญต่อกุศลเพิ่มพูนเวลาดับตูนไม่พบความลำเค็ญ พุทธองค์ชี้หนทางดับทุกข์อยากมีความสุขต้องปฏิบัติเน้นเน้น ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าตำรา
ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าตำรา
เป็นคนดีพับผ่าเวลาสี่โมงเย็น อานิจจาวัฏสังขาราสังขารเกิดมาเพราะกรรมจำเป็น ต่อบุญต่อกุศลเพิ่มพูนเวลาดับตูนไม่พบความลำเค็ญ พุทธองค์ชี้หนทางดับทุกข์อยากมีความสุขต้องปฏิบัติเน้นเน้น ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าตำรา
ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าตำรา
เป็นคนดีพับผาเฉพาะเวลาสี่โมงเย็ น